จ้าท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินก็อยู่ต่อหน้าห้องการตลาดของอ้อมอาซีสากล นอนอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงแอดมินเองก็สิไปเอาภาพหรือว่าเอาบรรยากาศอยู่ภายในอ่าศูนย์การตลาด เพราะว่าอยู่ในหันเขาเจ้าจะมีมีแบบเนาะมีแบบของทางโครงการบึงธาตุหลวงว่าอยู่ในแบบนั้นมันมีหยังแน่ว่าสิซะเนาะแล้วสิเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเออแล้วก็เฮาก็สิไปเบิ่งโครงการอ่าบึงธาตุหลวงนำกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาเข้าไปทางในนำกันเลย เบื้องหน้าเราก็จะเห็นมีพนักงานต้อนรับอยู่นี้นี่แม่นโครงการของเขาเจ้าตัวนี้เป็นทางหน้าเดี๋ยวเข้าไปทางในนำกัน
โครงการเวียงจันทน์นครสีเขียวเจ้า ของเราจะมี
ครับ
อ่า หกตึก แต่ว่าระยะทำอิฐเราจะสร้างเปิดขายแม่นสร้างสามตึกก่อน
อือฮะ สร้างสามตึกก่อนตึกตัวนี้
แม่น สร้างตึกหกและตึกเจ็ด
อ่า
แม่น
โอเค
แบบว่า อ่า ลูกค้าที่มาซื้อห้องไว้แล้วแล้วอยากปล่อยเช่า
อือฮึ
จะแบบนั้นจั่งเช่าได้
อ๋อ อันขายนี่ความหมายแม่นขายได้จักปี
โครงการเราสัมปทานเก้าสิบเก้าปี
อือฮึ
หลังจากนั้นแม่นรัฐจะมาเบิ่งต่อ ตอนนี้เป็นคนจีนเบิ่งเป็นบริษัทของคนจีน
อืม อืม ความหมายแม่นถ้าว่าลูกค้าซื้อก็คือต้องซื้อในระยะเวลาที่ทางบริษัทเขาเจ้ามาสัมปทานก็เก้าสิบเก้าปีคนที่มาซื้อก็ต้องเก้าสิบเก้าปีคือกันจั่งซี้แม่นบ่
เจ้า โดย เก้าสิบเก้าปี แต่ อ่า หลังจากนั้นรัฐแม่นเพิ่นเบิ่งต่อ แต่ห้องเป็นของรัฐคือเก่า
อ๋อ รัฐเขามาคุ้มครองต่อภายหลังเก้าสิบเก้าปี ตึกมันสิบ่ร้างก่อนบ่ <laughs> อ่ะ
แต่เราก็สร้างขึ้นหลายตึกขึ้นเรื่อยเรื่อย
อ่า อือฮึความหมายก็คือเพิ่นอ่าฮอดเก้าสิบเก้าปีสามารถต่อสัมปทานได้เนาะขึ้นแล้วแต่กับรัฐซี้แม่นบ่ตัวนี้สร้างแล้วบ่ตัวนี้
ยัง
อ่าแต่ว่าสิสร้างอยู่แม่นบ่คาดว่าโดนบ่
อ่า ตอนนี้เรายังไม่ได้กำหนดออกมาเทื่อ ตอนนี้กำลังสร้าง สามตึกก่อน ท้ายปีส่งมอบห้อง
เอ่อจะสร้างอยู่แต่ว่าตอนนั้นแม่นสร้างสร้างตึกตัวนั้นก่อนโอเคอืมอาคารพวกนี้ที่ที่ว่าเป็นเป็นที่ว่าตึกอาคารสีเขียวหั้นหวะ
โดย เวียงจันทน์นครสีเขียว
อ๋อตัวนั้นเนาะ
โดย แม่นละ
อืมมีคนมาซื้อได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์อะตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นก็ประมาณสี่สิบ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ โดย
โอ้ก็ได้หลายได้ก็เนาะอ่าแต่ว่ามีแผนสิเข้ามาอยู่อยู่แม่นบ่หรือว่าซื้อขายต่อ
ก็แล้ว ແຕ່ລູກຄ້າເລີຍ
<laughs> ຄວາມໝາຍກໍຄືເຮົາເຮັດເຮົາເຮັດເປັນອາພາດເມັນແລ້ວ ເອີເຮົາເຮັດເປັນອາຄານຂຶ້ນມາແລ້ວເຮົາຂາຍອອກໄປລູກຄ້າຊິໄປເຮັດຫຍັງຕໍ່ກໍເລື່ອງຂອງລູກຄ້າແມ່ນບໍ່
ແມ່ນ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ต้องถามเพื่อว่าเพื่อรายละเอียด แล้วอันนอกจากโครงการตัวนี้แล้วโครงการที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นี่มีบ่
มีมีแต่โครงการตัวนี้
พวกนั้นแม่นบ่
โดย
คิดว่าประมาณปีใดสร้าง
อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจ
อืมโอเค
ตอนนี้เรามีสองโครงการก่อนมีตัวนี้แล้วก็มีตัวนั้น
อืม
แล้วตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในโครงการตัวนี้
มีตัวนี้ อืมอ๋อโอเคโอเคน้องมีหยังที่อยากแนะนำบ่
งั้นไปเบิ่งโครงการของเรา
เจ้าไปเจ้าท่านผู้ชมถือว่าแม่นไผที่อยากซื้อสามารถซื้อได้ อันเราซื้อนี่เราซื้อนี่ความหมายแบบว่าบ่จำแนกแม่นบ่ว่าจะเป็นคนสัญชาติใด
โดย
คนคนสัญชาติใดก็ถือว่าซื้อได้เบิดแต่อยู่ในระยะตัวสัมปทานเก้าสิบเก้าปี
คนลาวจะใช้บัตรประจำตัวต่างประเทศจะใช้พาสปอร์ต
อ๋อ อืมคนลาวหมายความว่าสัญชาติลาวเนาะแม่นสามารถนำใช้บัตรประจำตัวซื้อซื้อได้เลย แต่ว่าต่างประเทศต้องอ่าเป็นแบบพาสปอร์ตอะฮะครับ
ตัวนี้เป็นห้องใหญ่สุดเลยสองร้อยซาวเมตรกะเร
อือฮึ
สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
สองร้อยยี่สิบเมตรกะเรมีสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
โดย
อยู่ในอยู่ในตึกอาคารตัวเพิ่นสร้างตัวนั้นบ่
ตัวด้านหน้าเลยจ้ะ
อ่าตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้
สองตึกนี้แล้วอีกตัวนั้นเป็นตึกที่กลาง
อืม เจ้าสองตึกนี่มันเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นคอนโด
เป็นคอนโด
คอนโดมิเนียมอะฮะโอเคโอเคอ่าถือว่าเป็นห้องใหญ่ที่สุด
โดยห้องใหญ่สุด
ราคาราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้จะราคาตอนนี้เริ่มต้นอยู่สามแสนห้าดอลลาร์
สามแสนห้าดอลลาร์เริ่มต้น
แสนห้าหมื่น เออเริ่มต้น
ความ อือฮึสามแสนห้าหมื่นดอลลาร์แล้วรวมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยว่ะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ซื้อเขาเอง
อ่า เฟอร์นิเจอร์ซื้อเข้าเองหรือว่าอยากได้แบบของเรานี่ก็สามารถเอาได้แล้วก็ตื่มเงินหน่อยหนึ่ง
อืม อะไรตื้มเงินใส่แต่ว่าราคาห้องราคาชั้นพื้นที่แม่นสามแสนห้าหมื่นดอลลาร์
โดย โดย
อ่าซื้อในช่วงนี้มีมีโปรโมชันบ่
ตอนนี้มีโปรโมชันลดสูงสุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ
อ่าลดสูงสุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ราคานี้เราจะรวมอ่าเครื่องสุขภัณฑ์ห้องน้ำและเครื่องครัวให้เครื่องครัวเราจะแถมอ่าเครื่องรบกวนเตาอบเตาอบฆ่าเชื้อเตาแก๊ส
อืม อืม เตาอบเฮ็ดอืมฆ่าเชื้อโอเคโอเค สามแสนห้าสิบพันโดลาร์เก้าสิบเก้าปี ตัวนี้มันตัวน้อยแม่นบ่
ตัวนี้มันเป็นผักภายในชั้น
อ๋อ
ภายในห้อง
อ๋อโอเค
ชั้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้
อืม
ทุกห้องเขาจะมีสระลอยน้ำส่วนตัวให้
อืม มีสระว่ายน้ำตัวนี้ก็มีคือกันเนาะ
ตัวนี้ทุกห้องมีให้
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่เดี๋ยวตัวนี้สังเกตไปมันจะจะมีความกว้างขนาดจะต่างกันนะโอ้คักแน่นี่เนาะอืมตัวนี้คักสมสมราคาสามแสนปลายอันนี้อันเดียวกันแม่นบ่
โดยเป็นโครงการที่เรายืนอยู่ตอนนี้เรายืนอยู่จุดนี้
อืม
เป็นศูนย์การตลาดของโรงแรม
อือฮึ
ชั้นสามมันจะเป็นดาดฟ้าเป็นบาร์ลอยน้ำ
อือฮึ
ตึกที่อย่างตึกที่อ้ายเบิ่งห้องเมื่อกี้จะเป็นตึกเก้าและตึกสิบ
อืม
ส่วนตึกแปดจะเป็นตึกห้องการ
อือฮึ
โครงการนี้ทั้งหมดจะมีสิบตึก แต่ว่าตอนนี้เราเปิดขายระยะอีกเป็นสี่ตึก
อ๋อ
มีตึกหกตึกแปดตึกเก้าตึกสิบตึกหกเป็นตึกด้านหลังจะเป็นห้องน้อยๆสามารถเบิ่งห้องหารูปแบบห้องแล้วแม่นบ่
อืม เจ้า อืม เจ้าอ่าความหมายในเฟสตัวนี้เพิ่นสร้างทั้งหมดนี่แม่นแผนแม่นแม่นจะมีอยู่สิบตึกแต่ว่าสร้างก่อนแม่นสี่ตึกอ่าโอเคน้องชื่อหยังเกาะ
โดย คูเป้
ปูเป้เนาะโอเคท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาซื้อห้องเออมาถามหาน้องปูเป้ได้เดี๋ยวว่าแอดมินจะขอเบอร์โทรศัพท์เพิ่นไว้เนาะแล้วส่งให้ได้บ่เป็นแบบสมมุติว่ามีข้อมูลหยังนี่ส่ง WhatsApp ให้อ้ายได้บ่แล้วอ้ายจะแนะนำคนมาหาน้องเนาะเจ้า
ได้ได้ ตัวนี้ห้องน้อยสุดเจ้าสี่สิบสองเมตรกะเร
ฮะ
สี่สิบสองเมตรกะเร
ห้องน้อยสุด
โดยห้องน้อยสุด
สี่สิบสองเมตรกะเรราคาเท่าใด
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่แปดหมื่นดอลลาร์
ฮะ
แปดหมื่นดอลลาร์
แปดหมื่นดอลลาร์บ่รวมเฟอร์นิเจอร์
บ่รวมเฟอร์นิเจอร์คือกัน
อืม อ่าโอเคแล้วมันมันจะมีจักห้องนอนห้องน้ำตัวนี้
อ่ามีหนึ่งห้องนอนแล้วบ่อนกินข้าวหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งเรือนครัว แล้วจะมีระเบียงให้นำ
อือฮึ อืมตัวนี้
ทุกห้องมีระเบียงแล้วก็มีประตูรั้วให้
อ่า อ๋อสังเกตเบิ่งห้องนี้มันบ่มีสระว่ายน้ำเนาะ
โดยห้องน้อยจะบ่มีสระว่ายน้ำให้
อืม
จะเป็นสองห้องนอนขึ้นไป
เออเนื้อที่สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสิบห้าเมตรกะเรบ่มีสระว่ายน้ำเด้อตัวนี้อ่าแปดหมื่นเนาะแปดหมื่นดอลลาร์ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือกันจั่งซี้ช่วงนี้อือฮึเจ้ามีหยังอีกบ่ที่อยากแนะนำ
เราจะแนะนำตัวนี้ อันนี้จะเป็นห้องที่ว่าขายดีที่สุด สามห้องนอนร้อยห้าสิบสองเมตรกะเร
อืม
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัว
หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องเรือนครัวเนาะแล้วก็
สระลอยน้ำมีระเบียง
มีสระว่ายน้ำ
ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่มุมของตึก
อือฮึ
จะเห็นได้ร้อยแปดสิบองศาเลย
อ๋อ
เห็นวิวได้ร้อยแปดสิบองศา
อืม อยู่อยู่แจมุมความหมายเราสามารถเหลียวเห็นทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาหยังได้แม่นบ่
โดยนี้
อ๋อ
ร้อย แปดสิบองสา
อือฮึโอเคโอเคแล้วน้องอันเกี่ยวกับราคาห้องนี่อ่าบ้านเราห้องเป็นชั้นเนาะชั้นหนึ่งกับชั้นสูงสูง
โดย
ชั้น
ຊັ້ນສູງແພງກວ່າ ຍິ່ງສູງ ຍິ່ງແພງ
ชั้นสูงจะแพงกว่าอ๋อชั้นสูงแพงกว่าชั้นชั้นลุ่มเนาะ
ຍິ່ງສູງຍິ່ງແພງ
ยิ่งสูงยิ่งแพง <laughs> คือว่าสูงมันมันอ่าซ้ำสิลงมาฮอด
ອ່າ ເຮົາຈະເນັ້ນເປັນອາກາດທີ່ດີ ລົມລວງທີ່ດີ ກວ່າ
อืม แล้วก็วิวมันจะดีก่อน
ແລ້ວເຫັນ ໄດ້ວິວ ສູງກວ່າ
อะฮะโอเค
ແພງ
เนาะถือว่าสูงเท่าใดแฮ่งเราเราแฮ่งจะได้วิววิวอ่ากว้างขวางเท่านั้นเนาะประมาณนั้นเนาะโอเคเนาะ
ตึกเรามีสามสิบเอ็ดຊັ້ນ
อืมอ่าตึกนี้สามสิบเอ็ดชั้นตัวนี้เด้สามสิบเอ็ดชั้นเท่ากันเบิดเลยแม่นบ่
ສອງຕົວນີ້ເປັນຄອນໂດ ສາມສິບເອັດຊັ້ນເທົ່າກັນ ຫ້ອງການຈະເຊົ່າ
อืม โอ้ตัวนี้เป็นตึกของการหมายความว่าแม่นไผอยากมาเช่าสถานที่เป็นออฟฟิศอ่าอืมอือๆๆๆๆแต่ว่าพวกพักอาศัยต้องแม่นส่งตึกคอนโดตัวนี้เนาะอ๋อ
ຫ້ອງນອນ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันอันน้องอันโตที่โครงการตัวนี้นะเขาฮ้องว่าอ้อมอาซีเนาะแม่นบ่
ອ້ອມອາຊີສາກົນ
ในในกับบึงธาตุหลวงนี่บ่แม่นเจ้าเดียวกันหวะ
ຫຶ
อ่าความหมายแบบว่าอ้อมอาซีสากลแม่นบ่กับโครงการบึงธาตุหลวงนี่มันแม่นบริษัทเดียวกันบ่หรือว่าคนละบริษัท
ໂຄງການເຮົາຈະມີສາມໂຄງການ ເຮົາຈະເອີ້ນວ່າ ອ່າ ເຮົາຈະແຍກໄປເລີຍວ່າ ໂຄງການອ້ອມອາຊີ ໂ
อืม อือฮึ
ຄງການວຽງຈັນນະຄອນສີຂຽວ
อืม
ໂຄງການຈົງເຫີງ
เสียดายมันจะค่อยๆหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> อ่ามีมีออมอาซีแล้วก็โครงการสีเขียว
ໂດຍ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ຈົງເຫີງສາກົນ
จงเหิน
ຈົງເຫີງສາກົນ
จงเหิงซานตง
ສາກົນ
สากล
ໂດຍ
จงเหินสากลอยู่ไสล่ะตึกตัวนี้
ຕຶກທີ່ວ່ານ້ອງບອກວ່າຍັງບໍ່ສ້າງເທື່ອ
อ๋อ
ໂຄງການ
อ๋อๆๆๆแต่ว่าจะสร้างเป็นเป็นสามอ่า
ສາມໂຄງການ
สามโปรเจกต์เนาะโอเค
ແຕ່ ລວມໆກໍຈະເອີ້ນວ່າໂຄງການບຶງທາດຫຼວງ
แล้วอัน อืมอือฮึๆความหมายสามโปรเจกต์นี่มันนอนอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงอ๋อความหมายก็คือบริษัทนี่ตัวนี้อิหยังก็อันอันน่ะเซี่ยงไฮ้บ่ะ
ໂດຍ
หวังก็เจียง
ປັກກິ່ງ ຊຽງໄຮ້
ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ว่ะอ่าเพิ่นจะแบ่งออกเป็นสามเพจเนาะสามเพจก็คือเราเว้าผ่านมาเนาะจะมีทางอ่าตึกสีเขียวแล้วก็มีทาง <coughs> โทษแล้วก็ทางอันน่ะจงเหิน <laughs> ประมาณนี้เนาะ
ໂດຍ
อ่าโอเคน้องมีหยังสิได้แนะนำตื่มบ่เบิดแล้วหวะหรือแนวใด
ອື ມັນແມ່ນອັນ ນີ້ຈະເປັນແຜນຜັງຕຶກໂຄງການ
อือฮึ
ແລ້ວ
เจ้าท่านผู้ชมอยู่ในโครงการอ่าบึงธาตุหลวงนี่เพิ่นก็จะแบ่งออกเป็นสาม สามอ่าสามโปรเจกต์สามเฟสว่าซั่นซะก็คือเราเว้านำกันเนาะอันจะมีทางก่อสร้างอยู่ตึกตัวนี้หนึ่งเนาะแล้วก็สองบนสุดสีเขียวแล้วก็จะมีอีกโตอ่าเพิ่นยังกำลังจะสร้างหมายความว่าทุกแผนผังหั้นแม่นจะสร้างต่างแต่ว่าระยะเวลาก่อสร้างมันก็จะแตกต่างกันไปประมาณนั้นท่านผู้ชมสามารถซื้อได้ในอายุสัมปทานเก้าสิบเก้าปีท่านผู้ชมก็ถือแต่พาสปอร์ตเป็นไผที่เป็นคนต่างประเทศเนาะหรือว่าคนลาวอ่าเชื้อชาติลาวสัญชาติต่างประเทศก็ถือแต่พาสปอร์ตมาซื้อได้เนาะบ่จำเป็นต้องยุ่งยากส่วนคนลาวถือพาสปอร์ตมาเออบ่แม่นถือบัตรประจำตัวก็ถือว่าซื้อได้เลยอ่าโอเคประมาณนั้นโอเคน้องมีหยังตื่มบ่
โอ้ มีส่ำนี้ มีแต่ว่า อ่า ถ้าเบิ่งตัวนี้แล้วเบิดแล้ว
อืม
ถ้าสนใจอยากไปเบิ่งห้องตัวอย่าง เราก็พาไปเบิ่งได้
อือฮึอ่าตัวอย่างเอาเป็นโอกาสหน้าจะมาอัปเดตตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งถือว่าแม่นไผสนใจก็สามารถอ่าส่งหาทางแอดมินได้หรือว่าสิเอาเบอร์โทรศัพท์ของน้องสาวเพิ่นให้เนาะเดี๋ยวอ้ายอ่าอ่าแอดมินจะขอเนาะจะขอเบอร์เบอร์โทรศัพท์เพิ่นแล้วจะติดต่อหาท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวบัดนั้นเราจะมาพามาเบิ่งโครงการตัวจริงเพราะว่าเราจะเราสามารถขึ้นไปตึกหั้นได้บ่
ได้
ไปเบิ่งได้เนาะไปเบิ่งตัวจริงได้เนาะโอกาสหน้าเราจะพาเขามาอัปเดตใหม่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งเด้อขอบใจหลายที่ตามมาชมสบายดีอย่าลืมท่านผู้ชมเพื่อเป็นการให้กำลังใจทั้งสอง KINOY Channel ได้นำเสนอข่าวๆที่มีมูลความจริงให้กับท่านท่านผู้ชมและเพื่อเป็นการโปรโมทสถานที่สำคัญต่างๆของประเทศลาวอย่าลืมกด Super Thanks พร้อมด้วยจำนวนเงินที่ท่านต้องการอยากอุดหนุนและก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของ KINOY Channel พร้อมเลยเด้อขอขอบใจหลายเจ้า